ปิดชื่อไว้ก่อน
เอาชื่อไว้ก่อน พี่เขียนยัง ทำไมไม่เขียนใกล้ๆกันเออ พอเลย อีก อีก มันได้เบอร์อะไร
19
เบอร์19อ่ะ19มันบอกว่าอะไร19พอแล้วเหรอ พี่ตีไหมล่ะ ตีของเล็กนะ ใส่เต็มที่ ได้เบอร์อะไรบู เอาทุกเบอร์เอาทุกเบอร์ป่ะ